เดวิด มอยส์ ผู้จัดการเวสต์แฮมยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยความรู้สึก หลังพาทัพขุนค้อนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้เป็นครั้งแรก โดยเวสต์แฮมจากอังกฤษบุกเอาชนะเอแซดอักมาจากเนเธอร์แลนด์ 1-0 ในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา จากประตูชัยของปาโบ ฟอร์นันในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 4 ทำให้ขุนค้อนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม 2 นัด 3-1 ไปเจอกับฟลอเรนติน่าที่สนามฟอร์ทูน่าอารีนาในกรุงปราก ประเทศสาธารณรัฐเช็กในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ โดยมอยส์กล่าวว่าการเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของผู้จัดการทีมหลายคน ผมตื่นเต้นที่ได้โอกาสนี้ นี่เป็นรายการยุโรปครั้งแรกของผม และเป็นสิ่งที่ผมพอใจมาก เรามีนักเตะที่มีผลงานการเตะได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เราต้องเจอกับความยากลำบากในซีซั่นนี้ หลังจากนี้เราต้องกลับไปเตรียมความพร้อมสำหรับนัดชิง เพื่อคว้าชัยชนะให้ได้